แล้วแต่จะเปิดหลายรอบก็ได้ฮะ
นะมาเดินทางมาถึงรอบสี่ทีมสุดท้ายแล้วนะ
สนามที่หนึ่งครับน้องอันนาในชุดสีน้ำเงินครับพบกับทางด้านน้องไก่แอนน้องเจไดในชุดสีเขียว
ขอเสียงตบมือหน่อยครับ
สนามที่สองครับคู่รองชนะเลิศ Kanadara ในชุดสีแดงพบ PR Sport ในชุดสีเหลือง
ขอเสียงตบมือหน่อยครับ ใครจะได้เงินรางวัล ห้าหมื่น บาทไปครองในค่ำคืนนี้นะ
เอาละจะมีสองทีมครับเข้าไปชิงครับและอีกสองทีมจะชิงแค่ ห้าพัน บาทครับ การแข่งขันครึ่งละสิบห้านาทีนะครับไม่มีคำว่าแพ้ครับแพ้คือตกรอบนะฮะ เสมอดวลจุดโทษนะครับทั้งคู่ต้องบอกว่าเป็นยอดทีมในแดนใครแดนมันน้องอันนาหรือว่าสุวรรณรินทร์นะครับตัวแทนจากฝั่งสมุทรปราการครับสองปีที่ผ่านมาเป็นปีทองของเขาครับ แชมป์สปอนเซอร์คว้ามาแล้วครับหนึ่งตัวแทนในช้างเซเว่นที่บุรีรัมย์ สุวรรณรินทร์น้องอันนา น้องไก่น้องเจไดครับหรือว่าเจษฎากรการค้า ถือว่าเป็นยอดทีมจากฝั่งชลบุรีเช่นกันนะ โอ้โหต้องบอกในรอบที่แล้วล้มเหงาจังล้มโคตรทีมจากฝั่งนนทบุรีมาได้ ด้วยผลงานต้องบอกว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวครับสี่ประตูต่อหนึ่ง ส่วนสนามที่สองครับ Kanadara ครับยอดทีมจากฝั่งลาดพร้าว เป็นอีกหนึ่งตัวแทนที่เข้าไปแล้วในช้างเซเว่นที่บุรีรัมย์พบ PR Sport ครับยอดทีมจากชลบุรี หนึ่งทีมเท่านั้นครับทั้งสองสนามครับใครจะไปชิงชนะเลิศสนามที่หนึ่งครับน้องไก่น้องเจไดจะเป็นฝ่ายเก็บบอลเริ่มเล่นก่อนเริ่มได้เลยครับน้องไก่น้องเจได การแข่งขันเริ่มมาครับน้องไก่น้องเจไดตัดเข้ามาจังหวะนี้ทางด้านสุวรรณรินทร์ตัดเอาไว้ได้เสียบอลเลยน้องไก่น้องไก่จะไปต่อดูหมายเลขยี่สิบสามเขาบอกว่าพ่อเขาคือเมสซี่ขึ้นมาที่อเนกแบงค์อเนกแบงค์ลองกดจังหวะนี้ได้ฟาวล์ย้อนหลังครับแต่จังหวะแรกครับเป็นฟรีคิกสำหรับน้องอันนา ดูในจังหวะนี้ครับเป็นลูก ฟรีคิกครับ และไม่ใช่ใครครับเทพเจ้าฟรีคิกอย่างย่านสมุทรปราการเจ้าปอครับ เล็งเหลี่ยมแล้วครับมองซ้ายมองขวาเท้าสะเอวจังหวะนี้ยังไงกำแพงสามตัวครับถือว่ายืนถวายชีวิตอยู่แล้วจังหวะนี้เจ้าปอวิ่งมายิงเรียบร้อยครับโอ้โห สุดยอดครับฟรีคิกไว้ใจได้เชื่อถนอมกิจสำหรับเจ้าปอครับเทพเจ้าฟรีคิกแห่งย่านสมุทรปราการ
โคตรหล่อก็ยิงนะ
โอ้โหมองซ้ายมองขวาแล้วเห็นเหลี่ยมครับแล้วยิงก็บอกว่ายังจะเอามือเอาบอลไปวางไว้ตรงนั้นอ่าครับน้องไก่น้องเจไดโดนนำแล้วครับ สนามที่สองนะยังไม่มีสกอร์สนามหนึ่งไปแล้วครับ สุวรรณฤทธิ์น้องอนาจะมาคว้าแชมป์ถึงฝั่งชลบุรีได้หรือเปล่าน้องไก่น้องเจไดจะตอบคำถามนี้ให้คุณครับอีกครึ่งชั่วโมงขึ้นมาทางซ้ายน้องไก่น้องเจไดลูกนี้ยังไม่รีบร้อนแล้วแทงมาทางขวาลูกนี้มาที่แบ็คซ้ายมาแบ็คขวาหมายเลขแปดครับคืนหลังให้เซนเตอร์หมายเลขสิบเก้าแทงออกทางซ้ายต่อด้านหน้ามีเจ้าโอมวิ่งไล่ตัดเข้ามาเจ้าโอมไปงัดบอลได้ดีโอ้โหเกือบไปครับน้องไก่น้องเจไดมาทางขวาที่หมายเลขแปดมาที่ครับคุณกมลกมลเข้าในโดนดันมาระวังกันด้วยแต่เจ้าแบงค์เจ้าแบงค์ไปงัดบอลคืนมาลูกนี้มางัดขึ้นมาสวยแล้วแต่ยัดใส่ลูกนี้จังหวะนี้ยังไงฟาวเอาแล้วครับแทงโอ้ ฟรีคิกทางด้านน้องไก่น้องเจไดเช่นกันครับจังหวะนี้เมื่อสักครู่ได้ประตูไปแล้วครับจังหวะนี้ระยะนี้น้องไก่น้องเจไดจะทำได้หรือเปล่ากรรมการบอกว่าเฮ้ยอย่าใจดีครับมาให้ตรงจุดครับ
นี่ภาคเรือเหรอ
ครับผมทำงานให้บอสเห็นนะฮะ มาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับคุณกมลครับแหม่หมายเลขยี่สิบสามมาแล้ว
ผ่านผ่าน
มาแล้ว
ได้เลย
พอเขาบอกว่าไม่เข้าครับเป็นเมสซี่เหล็งเหลี่ยมเช่นกันครับมองซ้ายมองขวาทำไมสามตัวจังหวะนี้เอาตีโค้งไปแล้วปั่นไม่ปั่นครับส่งให้เพื่อนแต่จังหวะนี้เป็นด้านหนึ่งสิบเอ็ดออกซ้ายมาออกซ้ายมาจังหวะนี้ยังไงยังไงส่งเข้าในเมสซี่ไปเมสซี่ยิงโอ้โหเฉียดสามตัวออกไปจังหวะนี้ เป็นทางด้านเจ้าโอ๊ตไม่เตะครับให้ผู้สาประตูเล่นสั้นๆส่งให้เจ้าโอ๊ตครับกัปตันทีมโอ๊ตลูกนี้ยังไงครับเซนเตอร์ตัวหลักของทางด้านทีมสุวรรณฤทธิ์ยกขึ้นมาจังหวะนี้ปอพักอกเก็บไว้ปอยังเก็บบอลไม่อยู่โดนล็อกสองหนึ่งสองปอยังไปโดนสกัดไม่อยู่ปอไปต่อแม่ลูกนี้เป็นลูกทุ่มทางด้านน้องไก่เจไดครับกรรมการบอกไม่ให้ครับเมสซี่วิ่งเข้ามาเอาไม่ดีอเนกแบงค์อเนกแบงค์คืนหลังส่งไปครับตั้งตำแหน่งที่เจ้าโอ๊ตโอ๊ตออกมาที่อเนกแบงค์อเนกแบงค์ครับแม่ตอนนี้ขายน้ำแค่ถ้วยนะครับอเนกแบงค์ ลูกนี้เป็นลูกทุ่ม ทุ่มขึ้นมาเจ้าปอไม่ให้มาเซนเตอร์บอลเคลียร์มาที่หมายเลขเจ็ดส่งไปทางซ้ายขึ้นมาครับทางด้านน้องไก่เจไดน้องไก่เจไดมาลูกนี้โอ้โหพลิกสวยพลิกสวยขึ้นทางขวาแล้วลูกนี้ยังไงล็อกอีกที่ล็อกอีกที่เปิดเข้าในคืนไหมคืนลูกนี้ยังไงไหลมายืนสามเข้าซ้ายเมสซี่ยิงข้ามคานทัดบอลครับจังหวะนี้เป็นลูกเตะมุม หมายเลขสิบเก้าลูกนี้แม่โดนเบียดหมายเลขสิบเอ็ดขุนยอครับจังหวะนี้ มาที่เจ้าโอ๊ตครับ โอ๊ตเปิดยาวมาเป้าหมายที่เจ้าโอ๊ตอ้าวได้ครับแม่เจ้าโอ๊ตชิงจังหวะตอนนี้นี่คือไปกระแทกจากข้างหลังก่อนนะกรรมการเห็นทันท่วงทีครับให้เป็นฟรีคิกไปแล้วน้องไก่น้องเจได เปิดออกไปทางซ้ายครับขึ้นมาทางซ้ายครับลูกนี้ลูกนี้ล็อกอยู่ไม่รีบร้อนตั้งตำแหน่งที่เซนเตอร์ลูกนี้ยังไงครับเล็งเหลี่ยมแล้วยิงไกลทันที
ตอนนี้สนามสองให้ Kanadara ได้ฟรีคิกระยะหวังผลครับเจ้าปาล์มนะ ตัวทีเด็ดประจำทีมครับ
ถึงที่บอลอยู่ที่เจ้าปอปอรับด้านซ้ายเติมไม่ได้ครับยังเป็นลูกทุ่มอยู่ครับ
มีสกอร์บ้างครับกำดาราออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะ
เอาละครับกันดารา สนามสองครับขึ้นนำ PR Sport และกันดาราตอนนี้นำที่หนึ่งครับเป็นฟรีคิกเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับน้องอันนาฟรีคิกระยะนี้อีกแล้วครับ ไม่ใช่ใครครับแม่ไม่มีใครกล้าแย่งครับไม่มีใครกล้าแย่งครับสัมปทานแต่เพียงผู้เดียวครับเจ้าปอครับมาแล้วหมายเลขสิบห้า แม่หรือว่ากรุงเทพครับจะมาชิงกันเองครับ เอาละที่หนึ่งหนึ่งเดียวนะฮะ ไปที่สองหนึ่งเดียวนะแล้วที่เหลือที่หนึ่ง
เหลือจะยิงกันเองหมดครับ
พี่สองแม่เอาความในใจมาพูดเจ้าปอยิงโอ้โหตอนนี้ไม่ได้ครับ มาแล้วขึ้นมาทางด้าน น้องใจครับหรือว่าเกียรติธนากรจันทาครับ ตั้งมาทางซ้ายอ้าวทำไม่ดีครับ ขึ้นมาน้องไก่น้องไก่ขึ้นมาขึ้นมาน้องไก่ล็อกเข้าในยิงติดบล็อกยังเป็นบอลน้องไก่หมายเลขแปดหมายเลขกำพลกำพลส่งมาที่เมสซี่ครับหมายเลขยี่สิบสามสุพลสุพลส่งไปทางซ้าย ตัดแล้วเดี่ยวอาลูกนี้เสียเหลี่ยมไปแย่งขึ้นมาหมายเลขเจ็ดออกมาออกมาเจ็ดโดนสอยลูกนี้แล้วอ้าวยังไงครับกันเรียกมาแล้วเตะซองพระป่าครับออกมาทำบุญกูด้วย อ้าวในสนามครับเสียชีวิตครับ
มีผู้เล่นบาดเจ็บนะ
บอกแล้วนะก่อนเตะบอลอย่ากินข้าวอิ่มนะครับ เอาให้ให้เล่นอย่างนี้บอกดิเออได้รู้ว่าหูยาวจะได้ดูให้ อ่าเตะแบงค์ยังไหวอยู่ครับ ฟรีคิกครับ ไม่ต้องถามครับว่าใครจะยิง คนเดิมเจ้าเดิมครับ เจ้าพอครับยิงได้ทั้งซ้ายและขวาครับตัวนี้ฮะหนักเท่ากันทิศทางดีเหมือนกันครับ ขวาโอ้โหไม่ได้ครับ
เราทำการถ่ายทอดสดอยู่นะครับฝากไลค์ฝากแชร์ ถ่ายทอดสดของเพจด้วยนะครับ
ลูกนี้โยนครับเจ้าโอ๊ต แล้วโอ้โห เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาของทางด้านน้องไก่เจไดนะ อย่าเพิ่งกลับนะฮะบรรดากองเชียร์หรือว่าที่ตกรอบไปแล้วไปเอาเบียร์มากินได้เลยฮะเบียร์เหลือกี่ถังนะ น่าจะเหลืออยู่พอสมควรนะครับไปหยิบมากินได้นะฮะ น่าจะมีกดทิ้งไว้อยู่หลายเหยือกเช่นกันเอาคืนมาเจ้าปอปอยกจังหวะนี้โอ้โห จังหวะสองย้อนหลังฮะ ฟรีคิกครับโอ้โหครึ่งสนามฮะ ครึ่งสนามปอก็เอานะครับหมายเลขสิบห้าย่องมาแล้วครับเล็งเหลี่ยมแล้วปั่นครับติด บอลเตะออกแม่งเลยฮะ รู้ไหมครับกล้องตัวเท่าไหร่ สี่หมื่นกว่านะฮะได้เงินรางวัลมามึงจ่ายค่ากล้องหมดเลยนะครับ สิบสองจ่ายไม่ผ่านครับยกมาอันเนกแบงค์งัดครับ โอ้ตอนนี้กรรมการไม่ว่าอะไรครับ โอ้เข้าที่บอลครับ ออกมาทางขวาครับทางด้านน้องไก่เจได ออกเข้ามาที่กำมลครับหมายเลขแปดออกซ้ายไป สิบเอ็ดตรงนี้ไม่มีตอนตั้งใหม่ที่กำมล เสร็จกันใหม่ครับจังหวะนี้เปิดมาให้เจ้ากลิ่นกลิ่นโดนตัดแล้วครับออกไปแล้วครับ สิ่งหนึ่งที่จะบอกว่า เห็นกันชัดๆเลยนะครับคือความสว่างของสนามแห่งนี้นะ สว่างจริงๆฮะ ไม่มีมืดให้งงเลยยิงติดนะ ไม่มีมืดเลยนะทุกจุดนะครับสว่างชัดเจนนะฮะ เราจะเห็นสนามหลายๆสนามแถวๆนี้นี่ แหมไฟแบบมืดๆเขียวๆนะที่นี่นี่ขาวสว่างทุกจุดนะ แล้วยิงเอายิงว่าวครับ อเนกแบงค์เสียเหลี่ยมอเนกแบงค์ปัดได้ฟาว ครับฟรีคิกทางด้านน้องไก่เจได ยิงไกลทันทีโอ้โหนี่เฉียดขานิดเดียวครับ ไหวไหมฮะ ประตูไหวไหมครับ ฝากไว้ด้วยนะกับ Bowin Arena Super League นะเร็วๆนี้นะครับ ลีกเก็บคะแนนวันธรรมดาจัดฝีมือตามดิวิชั่นนะครับกับเงินรางวัลกว่า สามแสน บาทนะฮะ มีกินเลี้ยงท้ายฤดูกาลนะครับ เรามีจัดเลี้ยงให้ทุกทีมที่ร่วมสนุกกับเรานะฮะอย่ารอช้าอย่าคิดเยอะครับ สมัครได้สมัครเลยนะฮะติดต่อแอดมินในเพจได้เลยนะฮะลงชื่อไว้ก่อนนะเต็มแล้วจะเสียใจนะฮะ อยากรู้รายละเอียดยังไงโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ เอาละตรงนี้ตั้งกันใหม่ครับเก็บกันใหม่ที่เซ็นเตอร์ครับทางด้านน้องไก่น้องเจไดเปิดออกทางขวาน้องไก่น้องเจไดมาที่หมายเลขสิบเก้ากินกินกับตันทีมวางไปทางซ้ายหลุดขึ้นมาแล้วไก่เจไดยิงติดบล็อกเข้าโกลครับโอ้โหเอาละตรงนี้เกมเป็นของน้องไก่น้องเจไดครับ อ้าว PR Sport ตีเสมอ Kanadara หนึ่งหนึ่งฮะ
สูสีมากครับทั้งสองสนามนะครับ สมราคาครับรอบรองชนะเลิศครับ น้องกายน้องเจไดหลังจากโดนนำไปต้นเกมนะก็ มีโอกาสได้ท้าทายหลายเรื่องหลายครั้งนะครับ หมายเลขเจ็ดขึ้นมายิงด้วยซ้ายหน่อยไหม แต่ตรงตัวสามตัวครับ เขี่ยขึ้นหน้ามาหน่อยนี้ เจ้าโอมเก็บบอลได้ฮะมาที่น้องอันนา น้องอันนาหมายเลขสิบเอ็ด ยังไงครับเป็นลูกทุ่มของทางด้านน้องเจได
เมืองขอเปลี่ยนตัวครับ
แก้เกมตั้งแต่ครึ่งแรกเลยนะ
ขอเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทีนะสามหนึ่ง เอา เสมอครับ น้องใจน้องเจไดครับตรงนั้นจ่อๆเลยครับบ้านพันธุครับ โอ้โหเขาบอกว่าทีมนี้ครับบอลโรงงานบอลบ้านๆนะหรือโอ้โหบอลกันดีเหลือเกินนะ สองสนามนี่เสมอหนึ่งหนึ่งทั้งสองสนามโอ้โหสูสีจริงฮะ ยังดูไม่ออกว่าใครจะเข้าชิงชนะเลิศเลยนะฟันธงไม่ออกจริงฮะ โอ้โหยังไงครับ ฟรีคิกครับ สนามฟุตบอลครับหญ้าเทียมในรอบสี่สนามนะสนามแบดมินตันนะครับ สิบสี่คอร์ตนะครับมีฟิตเนสโยคะมวยไทย รับจัดอีเวนต์นะครับ Sport Day ปาร์ตี้สัมมนาทุกชนิดนะจัดแข่งกีฬาแบดมินตันฟุตบอลเตะผลติดต่อเลยนะครับศูนย์ แปด แปด ห้า หก หก สอง สอง สี่ หกนะครับติดต่อสนามใหญ่นะศูนย์ แปด แปด ห้า หก หก สอง สอง สี่ สองขอขอบคุณด้วยนะครับ ทางด้านธนาคารกสิกรไทยนะ